สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและก็ เอฟ ซี ที่คิดฮอดคิดถึงครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับมาสังฆทานอยู่ที่พักสงฆ์หรือวัดป่าหนองเงินห้อยครับพี่น้องเออมา พาท่านผู้ชมมา ฟังสารพันนะครับพี่น้องก่อนสิไปฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับ ช่องหมอลำเทิงด้วยนะครับ เออจะได้กะอยู่น้ำกันพี่น้องฟังน้ำกันม่วนบ่ม่วนพี่น้องก็ อยู่กับพี่กับน้องกันละเนาะอาจังได้กะ ไปร่วมฟังน้ำกันแป้วบุญน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เอาบุญสังฆทานวัดป่าหนองเงินห้อยครับพี่น้องไปดูไปดู
พี่น้องเอ๋ยไผ่บ่เคยท่านพอมาปัดปอถูกจอง หากบ่ได้ห่วงห้องหัวใจน้องแตกสลาย ดวงชีวิตเสียสละพระอายพาถูกวาง กัน บ่ยอมปั่นใจกายให้ผู้ใดครองใด เหตุเพราะมารดาไทยเป็นจันเจ็บใจในอดีตแม่กีดกันหักน้องเลยตายกองอยู่งาจวงพี่น้องเอ๋ย ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟัง บรรยายตามนิทาน เป็นเรื่องแต่โบราณเป็นนิทานแต่เก่าก่อนเป็นนิทานแต่เก่าก่อน เป็นเรื่องของนางบัวได้ มาเอาบัวรักผู้ ถึงอยู่ คนละแดนได้ เป็นแฟนกันมาก่อนได้ เป็นแฟนกันมาก่อน นางบัวได้ไปเก็บหมอนมา เกี่ยหมอนนอนลูกไม้ นางบัวได้ไปแต่เช้าจนเพลแล้วก็บอกมาจนเพลแล้วก็ บอกมา ผู้รู้ เตือนที่มาไป หาอูหาอยู่ป่ามอน จนตะวันร้อนอัวนางจรกาผุนมาบัว นางจรกาผุนมา มาถึงแม่ก็ด่าว่า นางป่าที่แค้นยังอยู่ หรือว่าเป็นร้านของชั่วขัวรู้นานดูผ่ามอนดู รู้นานดูผ่ามอน บัวเอ๋ยแม่บอนสอนยา มาวอนให้แม่คงสาร แม่เกียแต่บางข่าวนั้นแม่ มีคันทองก็แก่แม่ มีคันทองก็แก่ อยากกินมากสมหลายแก่แม่ เลยแม่ ไปหากะที แม่ผู้รู้เป็นคนที่ดีว่าบ่มีสมสุขดอกเสียวว่า บ่มีสมสุขดอกเสียว สมสุขเรื่องอยู่เต็มต้นบ่ ได้กินแม่แสนเจ็บใจ อัวเอ้ยอย่าไปอะไรแม่ จะให้แต่งกาคุณลางแม่ จะให้แต่งกาคุณลาง เท่าเอาขันหมากมาวางเกณฑ์บ่ยังมีรังเงินทอง นางวัวสุดแสนสมองใจ บ่ปองต่อคุณลางใจ บ่ปองต่อคุณลาง แม่นั้นอย่ารอมองนางยิ้มบ่นานถึงวันวิวาห์ นางวัวสุดแสนโศกาโอ มารดา มาจับใจโอ มารดา มาจับใจ พรุ่งนี้จะเป็นวันแต่งวัว นางแพงมันแสนทุกข์ใจ ตอนดึงในการราตรีหัว นางนี้จิตใจวุ่นวายหัว นางนี้จิตใจวุ่นวาย ถือแพ้มาพันกายเดินร้องไห้ลงจากเรือน จิตใจ ยังค่อยเตือนไม่ ลืมเลือนพระคุณมารดาไม่ ลืมเลือนพระคุณมารดา ชาตินี้ถึงเสียนที่ว่าอัว นางงา ยังรักผู้ลูก โอ้โน ยอดตัวพี่ผู้ลูกว่าบ่ละวันนี้ผู้ลูกว่าบ่ละก่อน เดินมา ก็บ่นานเครื่องจวนจานนางก็อ่อน จวนเอ้ยขอเจ้าจงอ่อนตามคำวอนข้าไม่เป็นตามคำวอนข้าไม่เป็น จวนเอ้ยเจ้าจงเอ็นอัว มีเพนจงเอ็นลง ชาตินี้ไม่สมประสงค์จงเทล
ถ่ายรูปให้เพิ่นเนี่ย
งมา
ถ่าย
นาทอง
ถ่ายรูปไม่อ่านแล้วเนี่ย
เทลงมา นา จวนจานยอดสวงเพียงฝ่าเอ็นลงมา สู่พื้นดิน นางวัวหมดความหวังสิ้นน้ำตารินเลยร้องนางน้ำตารินเลยร้อง อัวนางเอ้ อ่านความบางมาพังเสีย น้ำตาเรินไหล เบิดความหวังเพียงก่อนนี้ บ่มี เมื่อสิสวงจา พอ ชวนจานโกกยา ที่น้องตรง ให้ผมว่า ความรักมาเพียงพอ ที่อยู่ไป บ่มี ใด แม้ว่าจำใจ หาย เอาละ มาเป็น เลี้ยวเบิ่งเท่าเท้า ว่านางเอาบ่ได้ สิตายทิ่มไม้สวงเว ความคิดเห็นอย่าน้ำตก อย่ามัวมองในชาติ ว่าขอสั่งลา ฝากไป ลงบอกแก่เจ้า ผู้รู้อายผู้อยู่กาย กลางทางบ้านนา ให้คอยอยู่น้องสุขี หัวนักเมียราคี ที่แสงงามบ่มี อันคุณมา นาทา ลูกว่าแค่ ในชาติ ว่าขอสั่งลา บนกำลังยังนอน นางหัว เออ แม่สั่งมา นาง ตัวนางได้จำเอาผ้าพื้นเทวา มา ผูกจอง ทางเรื่องผู้ชายขอนอนทางที่สองผู้ชายจวนจันทางที่สองผู้ชายจวนจัน จวนจันทร์พาลอยขึ้นฟ้าบัว นางดา บ่ทิ้นชีวัน นางบัวที่เป็นนิทานสารพันเราขอจบก่อนสา รพันเราขอ จบก่อนก็ขอจบลงแค่นี้ละค่ะกราบขอบ
อ้าวพอหอมปากหอมคอเนาะท่านผู้ชมนะครับ พี่น้องฟังสารพัน ก็ได้ยินเสียงคนโศกันแน่ละแนวอยู่ในวัดเนาะมันเป็นงาน คนหลายนะครับ พี่น้องก็จังไดก็ขอโทษขออภัยน้ำเสียงรบกวนล่ะนะครับเฮาบ่ได้เอ่อใส่แจ๋วคืออยู่ในห้องอัดในห้องบันทึกเสียงนะครับเออมันก็ออกมาตามสภาพเสียงเออบ่ว่าสิเป็นเสียงคนโศกันบ่ว่าสิเป็นเสียงคนยกผ้าเข้าผ้าน้ำนะครับท่านผู้ชมอ่าพี่น้องเบิ่งคลิปนี้มากก็ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามี เอ่อมื้อนี้ทีมงานหมอลำเทิงนะครับ พี่น้องเอ่อบ่ได้จากพี่น้องหนีไปไสดอกแต่ว่าก็หาคลิปใหม่มาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันนะครับ พี่น้องผู้ร้องก็คือหมอลำจำลองหน่อยนั่นล่ะนะครับอ่ะให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้ง มีเงินเต็มถุงมีข้าวเต็มเล้าอย่าทุกข์อย่ายากให้พี่น้องร่ำร่ำรวยรวยสุขุสุขคนครับพี่น้องสวัสดีครับ